สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตัดน้อยหน่า ต้นปีที่สามนะครับตัดยังไงนะครับ ก็ปีหนึ่งตัดไปแล้วปีสองตัดไปแล้วครับปีสามครับต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับตัดทิ้งหมดเลย นะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับเทคนิคการตัดน้อยหน่าปีที่ สามนะครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยว อย่างเงี้ยกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยกิ่งเล็กๆนะครับตัดทิ้งเลยครับ ตัดทิ้งเลยนะครับเนี่ยตัดทิ้งเลยนะครับแล้ว ดูนะครับ เราจะเว้นจาก ตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ อันนี้คือหนึ่งหนึ่ง เราจะเว้นประมาณหนึ่งตะไคร้นะครับ ใช้ตะไคร้วัดนะครับแต่ถ้า คนที่เป็นเนี่ยเขาจะแบบกิบได้เลยนะครับแต่คนที่ไม่เป็นที่ดูคลิปผมเนี่ย อ่าขั้นแรกเลยลองทาบเอานิ้วทาบดูก็ได้นะครับเนี่ยประมาณหนึ่งคืบนะครับตะไคร้ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งคืบนะครับ นี่ ซัดงี้เลย นะครับนี่ในหน้าปีสามซัดงี้เลยนะครับ กิ่งเล็กๆตัดทิ้งไปนะครับเอากิ่งใหญ่ๆไว้นะครับ กิ่งก้างปลาที่เราไม่ได้ตัดทิ้งนะครับนี่ครับ แล้วก็ดูว่าให้ให้มันเป็นทรงพุ่มนะครับ ไม่ต้องให้กิ่งมาซ้อนกันมากนะครับกิ่งไหนซ้อนกันตัดทิ้งให้หมดนะครับ กิ่งไหนที่ไม่สวยก็ตัดทิ้งไปนะครับเนี่ยครับอย่างที่ผมเคย บอกไว้นะครับกิ่งตอเงี้ยครับตัดทิ้งไปให้หมดนะครับ ถ่ายมือเดียว ตัดอีกมือนึง ก็ต้อง ขอบอกไว้ก่อนว่าภาพมันอาจจะไม่ชัดหรืออาจจะมีความสั่นนะครับ นะ อ่ะถามว่ากิ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาไว้ไหมนะครับ ถ้าเอาไว้กิ่งจะหนานะครับ เอาออกให้บางนะครับเอาไว้กิ่งเดียวนะครับนี่กิ่งเดียวนะครับแล้ววัดมาหนึ่งหนึ่งตะไคร้นะครับพอวัดหนึ่งตะไคร้ได้ซัดเลยครับปั๊บนี่ครับ นี่ กิ่งนี้ กิ่งนี้ถ้าจริงๆแล้วกิ่งเนี้ย ถ้าสวยต้องเอากิ่งนี้ไว้นะครับ แต่พอดีว่ากิ่งเนี้ยมันไม่สวย นะครับมันมีรอย หลายรอยนะครับไม่สวย เพราะฉะนั้นเราก็ตัดตรงนี้ทิ้งไปนะครับตัดทิ้งไปแล้วให้เหลือกิ่งนี้ไว้ แล้วตะไคร้วัดนะครับซัดเลยครับนี่ นะครับกิ่งนี้ก็ตะไคร้วัดนะครับซัดเลยนะครับ แต่อันนี้มัน ถ้าวัดวัดจากนี่มานี่ นะครับมันก็จะไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดให้ตรงกันนะครับ กิ่งเล็กไม่เป็นไรนะครับต้องตัดให้ตรง ตรงกะกะให้ตรงครับตรงพอตัดตรงก็ นี่ครับ นะ อันนี้ถ้าวัดหนึ่งคืบ มันก็จะไม่ตรงกับอันนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มัน ให้ได้ประมาณ ทรงเดียวกันนะครับก็อันนี้วัดได้พอดีนะครับอันนี้วัดก็ใกล้เคียงนะ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เราเล่น เล่นข้างๆไปแล้ว อ่ะ ครับเล่นข้างๆไปแล้วนะครับ อ่ะมาดู ดูกิ่งกิ่งกิ่งอย่างนี้นะครับที่แตกออกหนึ่งสองสามนี่ครับสามกิ่งอย่างนี้นะครับ อันนี้กิ่งเล็กทิ้งไปอยู่แล้วนะครับไม่เกี่ยวครับ อ่ะกิ่งเล็กๆอย่างนี้นะครับให้ ไม่ใช่กิ่งเล็กนะครับสามกิ่งอย่างเงี้ยเพราะมันออกมาจากตอเดียวกันเนี่ยสามกิ่งเนี่ยปีที่แล้วเขาตัดไว้สองกิ่งนะครับ ปีนี้ เราจะตัดอย่างนี้ครับคือ กิ่งนี้ใหญ่กว่าก็จริงแต่กิ่งนี้มันอยู่กลางถ้ากิ่งนี้ไว้ก็จะเบียดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอากิ่งนี้ กับกิ่งนู้นไว้นะครับเพราะฉะนั้น กิ่งนี้เราตัดตรงนี้นะครับ ตัดนี้ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วเราวัดจากของเก่ามานะครับประมาณนี้ นะครับนี่นะครับ วัดแล้วตัดนะครับวัดแล้วตัดนะครับ กิ่งนี้ มีกิ่งเดียวนะครับไม่ต้องไปวัดนะครับ เดี๋ยวไม่เท่ากันให้เอาวัดกิ่งนี้ไปนะครับให้ ทรงสวยนะครับนี่ ยาวช่างมันนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร ให้ทรงสวยเข้าไว้นะครับ แล้ว บางคนตัดไม่เป็นทรงไม่สวยนะครับ อ่านี่สามกิ่งนะครับ สามกิ่งเอาไว้สามกิ่งเลยไหมกิ่งใหญ่ๆแบบนี้ไม่ต้องเอาไว้นะครับเอาไว้สองกิ่งพอ นะครับ ก็ ผม เดี๋ยวผม <laughs> ไอ้นี่อีกทีนะครับตัวนี้ต้องใช้สองมือนะครับไม่ไหวนะครับ อ่ะเนี่ยผมตัดตรงนี้ทิ้งไปแล้วนะครับตัดไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมองนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะเห็นเป็นกิ่งนู้นเป็นกิ่งนี้นะครับอ่ะอันนี้ผมตัดทิ้งไปแล้วนะครับ เทคนิคนะครับในการตัดกิ่งใหญ่นะครับ คือต้องใช้สองมือช่วยแล้วมันจะเบามือนะครับก็คือ กิ่ง ใช้มือเนี่ยผลักผลักผลักกิ่งอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผม เมื่อกี้ที่ผมตัดออกนะครับคือใช้มือผลักผลักนี้ไปนะครับ แล้วเราใช้คมตะไคร้ตัดฝั่งนี้ ตัดฝั่งนี้นะครับตัดฝั่งนี้ ถ้าเราดึงกิ่งมาหาเรานะครับ แต่เราไม่ควรดึงหรอกเดี๋ยวกิ่งโดนใส่เรานะครับเราต้องใช้ผลักเอา นะครับ ก็คือ พอผลักเสร็จปุ๊บเนี่ย สมมติตะไคร้เราจะตัดอย่างนี้นะครับสมมตินะครับอันนี้ผมไม่ได้ตัดนะครับ ตะไคร้จะตัดฝั่งนี้เราจะต้องผลักกิ่งไปทางนี้นะครับไปทางนี้ เพื่อที่ว่าเราจะตัดง่ายนะครับ แต่ถ้าเราใช้มือเดียวอย่างเงี้ย มันใช้แรงมากนะครับก็เราจะไม่ใช้มือเดียว ส่วนใหญ่เราจะใช้สองมือช่วยเพราะว่าเราตัดกัน ไม่ใช่ตัดแค่ว่าต้นเดียวนะครับไปดูดูนะครับ เราตัดกันหลายต้น นะครับ เราจะตัด ตัดแบบใช้แรงไม่ได้เพราะเป็นพวกบ้ากำลังไม่ได้นะครับเป็นเราต้องใช้ เขาเรียกอะไรเทคนิคนะครับเทคนิคทำให้ ไอ้ ตัดง่ายครับอ่ะเดี๋ยวกิ่งเล็กเดี๋ยวผมลอง ลองใช้กำลังตัดดูนะครับก็อันนี้ประมาณคืบหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับดูครับบีบโอ้โหเนี่ยครับไม่เข้านะครับอันนี้ผมลองให้ดูนะครับจริงๆอย่าทำนะครับ มันเจ็บมือนะครับนี่ครับ นะมันเจ็บมือ ก็เดี๋ยวกิ่งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมือผมไม่ไหวนะครับก็ ต้องขออภัยด้วย อ่ะตัดเสร็จแล้วนะครับ นะมาดูลักษณะทรงพุ่มนะครับ เห็นไหมครับว่า พอเราตัดเสร็จเนี่ยทรงพุ่มมันจะเป็น ทรงกลมนะครับอันนี้ก็จะสูงไปหน่อยนะครับเดี๋ยว ต้องตัดทิ้งนะครับตรงเนี้ย นี่ครับ มันไม่มีให้ผักแล้วอ่ะก็ต้องทำครับนี่ครับเห็นไหม สวยนะครับพอเราตัดให้เท่ากันเนี่ย ทรงจะสวย นะครับ ก็อันนี้เป็นเทคนิคแต่งน้อยหน่าปีสามนะครับ เนี่ยครับแล้วทรงเนี่ยครับเราจะเห็นไหมดูดูดูนะครับกิ่งนู้นนะครับ อ่ะกิ่งกิ่งทางนู้นนะครับเห็นไหมจะ กิ่งจะกระจายรอบต้นนะครับไม่ซ้อนกันนะครับ กิ่งที่ซ้อนกันเราจะเอาออกทั้งหมดนะครับ อย่างกิ่งเนี้ยที่มันซ้อนกันเนี่ยผมก็ตัดทิ้งไปนะครับเพราะว่ามีกิ่งนี้แล้วนะครับ เราก็ตัดกิ่งนี้ทิ้งไปนะครับ อย่างนี้ ถ้าเราเอาออกเอาเอากิ่งนี้ออกอีก ฝั่งนี้จะดูหลงเหลงนะครับดูน้อยนะครับฝั่งนี้ก็จะดูเยอะไปเพราะว่ามีกิ่งนี้กิ่งนี้กิ่งนู้นนะครับ ถ้าตัดกิ่งนี้ไปก็ไม่ได้นะครับเสียดายนะครับกิ่งใหญ่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวปีหลังเราก็เลือกแต่งกิ่งเอาแค่ ก้านเดียวก้านเดียวนะครับเราก็จะไม่ไว้สองสองก้านนะครับ อ่ะก็ จบแล้วนะครับ ตัดน้อยนา ปีที่สามตัดยังไงนะครับ ปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าปีที่หก ตัดเหมือนกันนะครับ แต่ผมจะไม่ทำคลิปแบบปีห้าปีหกปีเจ็ดละ เพราะว่าพอปีสามเนี่ยมันจะตัดแบบนี้แล้วปีสี่มันก็จะตัดแบบเดียวกันหมดเลยทั้งหมดเลย นะครับก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ